สวัสดีครับ ผมโก้ใจเกินร้อย วันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2564 วันนี้เป็นวันที่ผมต้อง ทำวัคซีนหวัดหน้าบวม และหวัดต่างๆนะครับ ผมชอบทำวัคซีนตัวนี้เพราะว่าเวลาเลี้ยงชนจะไม่ค่อยมีปัญหาในการเลี้ยงครับ ไก่ไม่ค่อยเป็นหวัด และไม่ค่อยเจ็บป่วยอื่น วัคซีนก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นหวัดหน้าบวม สองตัวนี้เป็นหวัดหน้าบวมทั้งคู่นะครับ แต่ราคาต่างกันเพราะเป็นคนละเจ้าครับ